นี่คือตัวอย่างรายการหนังสือเดินทางเสาร์นี้ครับ
Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad.
พี่คิดว่า คนเราแต่ละคนจะพัฒนาตัวเองให้ดีได้เนี่ยคงต้องการความรู้เป็นปัจจัยหลัก
อืม
แต่เนี้ยความรู้ของแต่ละคนเนี่ยมันจะได้มาด้วยวิธีการไหนบ้างเนี่ยสำหรับพี่เองพี่คิดว่ามี3ทาง1คือการคุยกับบุคคลที่น่าสนใจ
อืม
อย่างเราคุยกันเนี่ยเราเรียนรู้จากพี่พี่เรียนรู้จากเราก็เป็นช่องทางใช่
ครับ เหมือนแลกสมองกันอืม
2การอ่าน
อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสไปเจอคนที่น่าสนใจฉันอ่านหนังสือดีกว่า
อืม
3การเดินทาง
อืม
คุณอ่านเยอะบางทีมันอาจจะไม่จริง
ครับ
ก็ได้คุณไปเจอโลกกับความเป็นจริงอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ไปสัมผัส อืม
พี่ก็เลยคิดว่าการอ่านการเดินทางการคุยกับคนที่รู้จักเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืมนิดหนึ่งฮะ
คือพักหลังเนี่ยพี่ว่ามีคนถามพี่บ่อยว่าการเดินทางคืออะไร
อืม
หลายคนมองการเดินทางแค่คุณมีวันหยุดวีคเอนด์แล้วเดินทางไปเที่ยว
ครับ อืม
แต่พี่ หลายหลายครั้งพี่ยืนยันกับเขาว่าบางทีชีวิตมันคือการเดินทางด้วยตัวมันเอง
อืม
ใกล้มือเลยครับ
ครับโอ้เยี่ยมเลย โอเค
สู่วัยชราอย่างมีศิลปะ
โอเค
แรงบันดาลใจเพื่อชีวิตที่งามอุดม ฟังชื่อเหมือนหนังสือสำหรับคนแก่ครับ
ครับ
แต่ประเด็นคือว่าคนเราทุกคนต้องแก่
อืม
ทำไมไม่มาเตรียมตัวตั้งแต่
ยังไม่แก่
ตอนยังไม่แก่
เนิ่นๆใช่
อืม
การแก่ไม่ใช่ เรื่องน่ากลัว
ครับ
ครับ
นะครับบางคนบอกว่า แก่แล้วเลิกทำงานแต่บางคนบอกว่ามึงเลิกทำงานนั่นแหละเลยแก่
อ๋อเออเขาก็มีวิธีคิดอย่างนี้นะ
ใช่ไหมครับ
ซึ่งจริงๆนะฮะ
มีคนบอกว่าสิ่งเดียวที่ยืนยันว่ามนุษย์ยังคิดอยู่
อืม
ก็คือร้านหนังสือ
อืมอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงต้องพิสูจน์กัน
ต้องพิสูจน์กันครับ
ต้องพิสูจน์กันครับครับ
ล่าสุดพี่เปิดไอ้นิตยสาร National Geographic
ครับ
ฉบับล่าสุดแล้วก็ได้เห็นภาพถ่ายภาพหนึ่งที่เขาถ่ายมาจากข้างบน
อืม
แล้วก็เห็นเป็น
Bird Eye View
bird eye view แล้วก็เห็นนครที่เราพูดถึงกันในลักษณะที่
ครับ
มีแท่นอยู่ตรงกลางจากนั้นก็มีผู้แสวงบุญอยู่ล้อมรอบ
อืม อืม
จนกระทั่งอาณาเขตขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
มันเห็นได้ถึงพลังศรัทธาตรงนั้นนะครับ
อืมครับ
พลาดไม่ได้นะ ครับทุกคืนวันเสาร์
Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah.
สองทุ่ม ครึ่ง
Muhammad the kind, Muhammad the compassionate.